เดี๋ยววันนี้พาเสี่ยงเซียมซีวัดหลวงพ่อจรัญกันครับ นี่เซียมซีรุ่นใหม่จะต้องเป็นแบบนี้นะครับผมไฮเทค เริ่มกดเราสามารถกดได้เลย นะครับ แล้วก็ผมก็อายุ 45 แล้วก็อยากรู้เรื่องความรัก เราก็กดที่ความรักเลยครับ เอาการงานดีกว่า เอาด้านการงานนะครับ กดลงไปปึ๊บ ด้านการงานก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ เรากดเข้าไปที่การงานเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเลือกได้เลย เราต้องการถามเรื่องอะไรนะครับ อยากมีเงิน อยากมีทองตำแหน่งการงานนะครับ แล้วก็ธรรมะเกี่ยวกับการทำงานนะครับ มีหมดเลย เราจะ เข้าไปที่ อยากร่ำรวยฐานะดีทำยังไงกดไปที่ฐานะร่ำรวย แล้วก็กดเขย่าครับ กดเขย่าแล้วสิ่งเซียมซีมันก็จะออกมาอยู่ที่108ครับผมแล้วเราก็เดินไปดูที่108อยู่ฝั่งไหนลูก108ครับผมอันนี้ นี่108นี่109นี่108นะครับแล้วก็เปิดดูได้เลย อยากเสี่ยงเซียมซีแบบนี้มาวัดหลวงพ่อจรัญนะครับผมที่วัดอัมพวันสิงห์บุรีนะครับ